แต่ว่ามีมาอยู่ดีกัน
บ่มีแต่สิไปเอากับเด็กน้อยมาให้
<laughs> จริง
สวัสดีครับมื้อนี้กำลังสิกินข้าวเที่ยงนะครับไปซื้อข้าวมันไก่มีพ่อค้าขายลอตเตอรี่มาหานะครับ มาเบิ่งว่าสิซื้อตัวไหนนะครับโอ้บ่ทันได้ตั้งหลักเลยครับงวดนี้ นี่ครับจากที่ผมเขียนเอาปากกาเขียนเมื่อกี้เนาะนี่เนาะ404 40เลขส้นกัน4882 0044ผมเอา4ตัวนี้นะครับ ใส่เอาเริ่มต้น กลับกล้องยักบาทก่อน เริ่มต้นที่ นี่นะครับผมเขียนเมื่อกี้เลยบ่ทันได้ตั้งหลักเลยครับนี่4บวก4ได้8 0บวก0ได้0ได้4ผมสิซื้อแต่เลขที่มันซ้นเนาะครับคันเฮ็ดตัวนี้ก็สิซ้ำได้คือกันกับตัวนี้นะครับได้82กับ48ผมก็สิเอาแค่4400 82 48นะครับมา48ดูใส่เริ่มจาก48 4 48เอามานี่เท่าไหร่เอามาเบิดเลย นี่ครับ ได้มาแล้วครับ เลขมันติดศูนย์นะครับเมื่อกี้เนาะ ระวังเลขเบิ้ลนะพี่น้องเด้อ เบิ้ลนะครับ ระวังไว้นะครับเพราะว่าเลขเมื่อกี้มันลงท้ายด้วยศูนย์มันออก40 48ได้เท่าไหร่แล้ว6ใบ44มา44อยู่ไหนมี44เอามาเบิดแผงเลย44 44ได้4ใบ2 4 6 8 10 0 0มา อีก00มึงพี่น้อง นี่ผู้ใดซื้อคือผมบ่00อ้าว มาครับ แล้วก็82เลข82นี่ใส่ เบิ่งว่าท่านกินฮอดเขาได้พี่น้องห่วงเลขนี่โอ้คักอีหลี
82มาแล้ว
ฮะ
82มาแล้ว
82เบิดแล้วผู้ใดมากล้าคือมาซื้อรัดก่อน82โอ้เลข ผมเขียน เมื่อกี้พี่น้องนี่ ไอ จากที่คำนวณนะครับจากตัวที่มันออกไปเมื่อกี้นะครับ เขาว่านี่กินดอกคุณเขาเที่ยงก็ได้พักเที่ยงก็ได้ ห่วงน้ำเงินล้านนี่ ที่เฮ็ดได้เมื่อกี้นี่ นะครับ ตัวนี้ได้แล้ว ตัวนี้ได้แล้วตัวนี้ได้แล้วเหลือ28ยังพันได้เพิ่นว่าลอตเตอรี่ บ่มีแม่นบ่
แม่นเขาลงไปหมดก่อนแล้ว
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวมีมา
ฮะ
เดี๋ยวมีมามื้อนี้ล่ะ เอาจักใบ
นี่แหละ
เดี๋ยวผมไล่มันก่อนจักใบแล้วนี่2
สองใบ
4
บ่ข่อยเอาตามที่ตกขูดที่บัตรเติมเงินนี่คือดอกมานี่ข่อยลงมานี่
5 8 9 11 13 14 14ใบ เอา6ใบ82เอา6ใบนะ
826ใบ
ครับ
28เด้
28บ่เอาแต่82ตัวบ่มักบ่ซื้อซื้อเลขต้องซื้อตัวที่มันมัก
โอเคครับ
เพียงแต่เอา CC มาให้ข้อยอีกก็ได้
44จักใบ
CC 5ใบ82 6ใบ
โย่ข่อยเสียงตามมันคือดอกว่าข่อยขูดบัตรเติมเงินเบิ่งนะมัน
66
ถ้าเป็นเลขท้ายแล้วข่อยเอาเลย <laughs> มีเสืออยู่วะ
อิหยัง
อิหยังก็
82นี่6ใบ
82
มันเคย
6ใบ
มันเคยมีไหม
เงิน
มันเคยเกิดขึ้นแล้ว
CC 5ใบโอเคเรื่องนั้นละ
44 5ใบ
ออกเสือ
เอาสองอย่าง
เงิน
อันนี้จักใบ
10เท่าไหร่วะมัน
จับ
14 14ใบเบิดแล้วพี่น้องตัวที่ดีซื้อ
2 4
ผมก็บ่ทันได้สรุปซ้ำผมก็เขียนผมนั่งเขียนเมื่อกี้ผมเห็นเอาลอตเตอรี่มาขายเคยซื้อนำประจำนะครับ
8 10 12 14 15ใบ
64นำเด้อพะนั้นว่า โอ้เดี๋ยวครับ8899ก็งามเด้พี่น้อง เดี๋ยว
สิได้ไปซื้อหมู่นั้นมาให้
ได้แล้ว